ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับวันนี้มาติดตามสถานการณ์ข่าวกันต่อสวัสดีคุณผู้ชมนะครับโอ้โหนะฮะหัวข้อของเราไร้ยางอายดุเดือดเป็นอย่างมากคุณผู้ชมครับอะไรมันจะดุเดือดเลือดพล่านขนาดนั้นนะครับยืนยันสถานการณ์ล่าสุดนะครับทางหมอใหญ่แพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจยังคงยืนยันนะครับว่าคุณทักษิณนั้นพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับยังไม่ได้มีการย้ายไปเอกชนและคงจะไม่ย้ายนะครับเพราะว่าที่โรงพยาบาลตำรวจเขายืนยันว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือครบถ้วนนะครับคุณทักษิณไม่ต้องไปโรงพยาบาลเอกชนมีแต่นะถ้ารักษาเสร็จเนี่ยมีแต่จะส่งกลับราชทัณฑ์คุณผู้ชมคิดว่าจะมีโอกาสส่งกลับราชทัณฑ์หรือเปล่าหรือคุณทักษิณจะอยู่โรงพยาบาลตำรวจยาวๆไปจนถึงขั้นตอนการขอรับพระราชทานอภัยโทษคุณผู้ชมครับ ในขณะเดียวกัน ที่คุณอุ๊งอิ๊งอ่ะมีคนไปโพสต์ถามอ่ะคุณผู้ชมครับว่า นักโทษหรือว่าเทวดา นักโทษหรือว่าเทวดาอุ๊งอิ๊งสวนกลับเลยนะฮะบอกว่าเป็นเทวดาโอ้โหนะคนก็วิพากษ์วิจารณ์แต่ก็มีคนมาตอบแทนอุ๊งอิ๊งนะบอกว่าเอาเขาก็เป็นพ่อเขาอะนะเขาก็ต้องบอกว่าเป็นเทวดาสิ พ่อแม่ก็เหมือนกับเป็นเทวดานางฟ้าของลูกเขาก็ต้องตอบแบบนั้นแต่อย่าลืมนะครับว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยมีสถานะ เป็นนักการเมืองนะครับเป็นแคนดิเดตนายกเป็นบุคคลสาธารณะเพราะนั้นเนี่ยจะตอบแบบลูกๆทั่วไปเนี่ยมันก็อาจจะลำบากนิดหนึ่งอาจจะถูกมองว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมแต่ล่าสุดเนี่ยอุ๊งอิ๊งเขาออกมาชี้แจงนะฮะบอกว่าที่เขาตอบว่าเป็นเทวดาเนี่ยก็คือเทวดาของลูกก็คือพ่องี้ ตอบงี้นะครับมีงี้ด้วยนะคืออุ๊งอิ๊งเป็นคนแรงอยู่แล้วนะครับโดยพื้นฐานนะครับถ้าใครดูออกนะแต่ว่าก็เป็นคนดุดันทำงานอะไรก็ว่าไปนะครับแต่วันที่ลั่นตอบมาบอกว่าเป็นเทวดาไงเป็นเทวดาล่าสุดเธอก็ลดโทนลงมาบอกว่าก็เป็นเทวดาของลูกไง เป็นเทวดาของลูกงี้ ก็นานาจิตตังนะครับจะวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างไรก็ตามแต่นะครับแต่ว่าโอ้โหนะมันร้อนแรงเรื่องประเด็นคุณทักษิณทีนี้ที่ผมบอกว่า ไร้ยางอายเนี่ยนะคุณผู้ชมคิดว่าไร้ยางอายจริงหรือเปล่า ผมว่ามันนานาจิตตังนะเราวิพากษ์วิจารณ์กันได้คือเราเป็นคนไทยอ่ะคุณผู้ชมครับเราเป็นพลเมืองไทยเป็นประชาชนเหมือนกันอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันคุณทักษิณเป็นเทวดาหรือเปล่า หรือคุณทักษิณก็เป็นคนนี่แหละหรือคุณทักษิณเป็นคนรวยนะหรือเป็นอดีตนายก ผู้ทำคุณูปการผู้ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองนะครับถึงทำให้คุณทักษิณเนี่ยได้รับ สิทธิ์แบบนี้โรงพยาบาลตำรวจเขาก็บอกว่าเอ้ยไม่ใช่สิทธิพิเศษนะ ไม่ใช่สิทธิพิเศษเลยได้รับกันตามปกติมีคนทั่วไปมันไม่เป็นข่าว เพียงแต่คุณทักษิณเนี่ยมันเป็นข่าวเท่านั้นเองเนี่ยดูภาพนี้สิ ดูภาพนี้ <coughs> อันนี้ภาพข่าวนะครับที่คุณทักษิณเนี่ยนั่งรถฟอร์จูเนอร์สีดำ ของตำรวจมาส่งที่เรือนจำนะครับตำรวจเนี่ยตะเบะต้อนรับเลยนะ มันไม่ใช่มันเหมือนต้อนรับมากกว่านะถ้าถามผมอะนะแล้วก็มีกองทัพนักข่าวมีมวลชนคนเสื้อแดงไปต้อนรับเนี่ยตำรวจเหมือนต้อนรับนะ คนก็เลยถามว่าอันนี้นักโทษหรือว่าเทวดาอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าเทวดาของลูกไงนะทีนี้มาดูภาพข้างๆนี่สิ เห็นไหมอันนี้ก็คือคู่ต่อสู้กับคุณทักษิณนะฮะ นั่นก็คือคุณจำลองพลตรีจำลองศรีเมืองนะครับกับคุณสุริยะไสยกตศิลา นะที่ถูกดำเนินคดีนะ สองเมื่อก่อนก็เป็นสองแกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเขาถูกดำเนินคดีก็ไม่ได้รับสิทธิพิเศษอะไรนะครับสวมชุดผู้ต้องขังนะเนี่ยฮะแล้วก็ต้องนั่งรถของ เรือนจำนะฮะเห็นไหม เนี่ย คนที่เอาภาพนี้มาขึ้นแล้วก็ตั้งคำถามเนี่ย ก็คือคุณพิภพธงชัยนะฮะ คุณพิภพเนี่ยแกก็เป็นแกนนำกลุ่มพันธมิตรนะ แกตั้งคำถามแบบนี้เอาแบบสรุปเลยฮะคุณผู้ชมครับ แกบอกแบบนี้เลยว่าสองแกนนำพันธมิตรที่คุณผู้ชมเห็นภาพเมื่อสักครู่ ยอมเดินเข้าคุกแบบแมนๆแบบชายชาติทหารแม้แบบชายชาติทหารนะครับ ไม่มีข้ออ้างว่าป่วยเป็นโรคนั่นโรคนี่หรือว่าเป็นผู้สูงอายุตอนนั้นพลตรีจำลองก็อายุเยอะแล้วนะคุณผู้ชมครับ ไม่เหมือนบางคนที่ไร้ยางอายโอ้โห ซีดเลยฮะไม่เหมือนบางคนนะ ที่ไร้ยางอายแม้แต่บัดนี้ยังไม่มีใครเห็นว่าใช้ว่ามันยอมเดินเข้าคุกแม้วินาทีเดียว ขณะที่ก่อนหน้านี้คุณพิภพก็โพสต์ข้อความว่าเรื่องของคุณทักษิณในคุกกับการนำทัพใน สงครามการเมืองยุคใหม่ คำถามก็คือคำถามจากกมลก็คือที่คนจนในคุกที่ไม่มีส้วมโอ้โห คนจนในคุกไม่มีส้วมมีแต่ถังเมที่ต้องหิ้วไปเททุกเช้าจะขอย้ายไปห้องที่มีส้วมไม่ต้องมีแอร์ก็ได้จะได้ไหมเรือนจำพิเศษไม่ติดแอร์ติดพัดลมนอนค่อนข้างชิดกันห้องละ30คนมีส้วม2ส้วมแต่ละห้องไม่แยกจนรวยแต่พวกอภิสิทธิ์โอ้โห ได้นอนชั้นล่างมี8แดนสมัยผมอยู่แดน1แดนแรกรับมี10ห้องนอนซึ่งทักษิณอยู่แดนนี้แดน1ในวันแรกเข้าแต่ทักษิณได้สิทธิพิเศษอยู่แดน7อยู่ด้านหน้าของแดนอยู่คนเดียวและย้ายไปโรงพยาบาลตำรวจตอนตีหนึ่งไม่ต้องพูดอะไรเยอะอยู่แล้วนะคือเขาเอาภาพนี้มาเปิดเผยเนี่ยก็ชัดเจนอยู่แล้วแต่สาระสำคัญเนี่ยเขาใช้คำว่า ไร้ยางอาย ไม่เหมือนบางคนที่ไร้ยางอาย ใช้คำว่ามันนะมันเห็นว่ามันยอมเดินเข้าคุกแม้แต่วินาทีเดียวโหดุเดือดไหม คุณผู้ชมคิดว่าดุเดือดไหมนะคือไม่รู้นะเรื่องนี้ผมว่ามันต้องมองแบบ แบบ เราไม่ได้เชียร์ใครอะนะไม่ได้มองว่าเป็นคุณทักษิณไม่ได้มองว่าเป็นแกนนำพันธมิตรไม่ได้มองว่าเป็นใครเรามองตามมาตรฐาน ของคนคนหนึ่งคนไทยไม่ว่ายากดีมีจนเนี่ยมันต้องได้รับสิทธิเนี่ยเท่าเทียมกันหรือไม่คุณผู้ชมคิดว่านะ คนก็เลยมันก็เป็น คุณศรีสุวรรณก็เลยไปร้องกับปปชไงให้ปปชช่วยตรวจสอบหน่อยแบบเนี้ยเขาเรียกว่า เลือกปฏิบัติหรือเปล่าเห็นไหม <coughs> นะ เข้าใจครับว่าสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้มันก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปแบ่งฝักแบ่งฝ่ายไม่รู้ว่าจะสลายขั้วความขัดแย้งเนี่ยได้จริงหรือเปล่าหรือมันจะยิ่งทำให้เกิดความขัดแย้งเนี่ยทวีคูณขึ้นไปส่วนคุณเศรษฐาตอนนี้ก็ ทำงานทำงานทำงาน คุณเศรษฐานะทำงานทำงานทำงานนะลงพื้นที่ภูเก็ตทันทีนะฮะคือเป็นนายกรัฐมนตรีของจริงนะฮะก็คือได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งลงมาแล้วนะครับแกก็เดินหน้าเลยนะบินลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับนะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเตรียมจะทำสนามบินให้มีความพร้อมมีขีดความสามารถเพราะการท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นการหาเงินเข้าประเทศได้รวดเร็วที่สุดนะเป็นสิ่งที่จับต้องได้มากที่สุดแหละนโยบายอื่นๆก็เป็นนโยบายสั้นกลางยาวก็ว่ากันไปโดยเฉพาะเรื่องของเงินดิจิตอล10,000 บาทนะครับเห็นบอกว่าครม.นัดแรกเนี่ยเอาเข้าเลยนะครม.นัดแรกครับประชุมกันเอาเข้าเลยพลเอกประยุทธ์ก็อำลาแล้วแกจะไปแล้วไปของจริงแล้ว bye bye นะ แล้วพลเอกประยุทธ์เหมือนกับคุณเศรษฐาเหมือนกับ ตอนนี้เขาวิพากษ์วิจารณ์เบื้องหน้าเบื้องหลังกันนะเหมือนกับค่อนข้างที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะมีช็อตไหว้มีช็อตรับไหว้มีช็อตพาไปทัวร์สถานที่ต่างๆค่อนข้างน่าสนใจนะสำหรับบทบาทของพลเอกประยุทธ์กับคุณเศรษฐาเศรษฐาก็ทำงานครม.นัดแรกเนี่ยตามรายงานบอกว่าจะเอาเรื่องดิจิตอล 10,000 บาทเนี่ยนะเข้ารับหลักการทันทีนะรับหลักการแล้วเดินหน้าคาดว่าน่าจะจ่ายได้ไม่เกินเมษายนปี 2567 นะ มันมีอะไรด่วนๆนะค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมัน นะ ปราบปรามยาเสพติดพักหนี้เกษตรกรเงินดิจิตอล10,000 บาทนะ รถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายค่าครองชีพของพ่อแม่พี่น้องประชาชนเห็นไหม ทำงานทำงานทำงานก็วัดผลงานกันนะบางคนก็บอกว่าเฮ้ยเป็นรัฐบาลคุณวิษณุบอกว่าเป็นเรือเหล็กเลยอยู่นานแน่นอนนะเพราะสวหนุนขนาดนี้สสก็หนุนขนาดนี้แต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือมัน11พรรค มันจะกระทบกระทั่งกันระหว่างทางหรือเปล่าจนทำให้สุดเนี่ยมันล่มหรือไม่นะก็รอติดตามกันต่อไปแต่คุณเศรษฐาแกทำงานทำงานทำงานนะครับก็เป็นตัวพิสูจน์แล้วล่ะกันนะเป็นตัวพิสูจน์ผลงานนะแวะมาดูคุณพิธาสักหน่อยนะแวะมาดูคุณพิธา คุณพิธามันมีช็อตนี้ไงที่คนก็พูดถึงกันเยอะๆไงนะนี่ฮะโอ้โหเมื่อวานนี้เป็นช็อต เนี่ย คุณพิธาแกไประยองบ่อยนะเนี่ยแกลงพื้นที่ระยองอยู่แล้วเพราะมันกำลังจะมีการเลือกตั้งใช่ไหม เนี่ยฮะนี่ครับไปเจอคุณยายตามภาพเนี่ย นี่ขนาดคุณยายนะคุณยายแก คือแกเป็นด้อมส้มจะเรียกว่ายายเป็นด้อมส้มอะไรยังไงนะ คนก็รักแกเยอะนะคือเลือกตั้งครั้งนี้แกได้มา14 ล้านน่ะมันไม่ใช่น้อยๆนะ พิธาเนี่ยโพสต์ข้อความอินสตาแกรมขณะลงระยองนะครับบอกว่าไม่ต้องร้องแล้วนะ ไม่ต้องร้องแล้วนะยายมาเผาความโกรธความเสียใจให้กลายเป็นพลังงานขับเคลื่อนประเทศไปด้วยกันนะไปด้วยกันโอ้โห แกบอกแกกอดยายเลยนะแล้วบอกยายไม่ต้องร้องแล้วนะไม่ต้องร้องไห้แล้วนะยายมาเผาความโกรธดูการใช้คำนะมาเผาความโกรธความเสียใจกลายเป็นพลังงานขับเคลื่อนประเทศไปด้วยกันนะ ก่อนหน้าที่จะโพสต์เนี่ยแกก็ให้สัมภาษณ์นะว่าโทรศัพท์ไปยินดีกับคุณเศรษฐาแล้วมีสปิริตนะ กับการเป็นนายกรัฐมนตรียืนยันว่าบ้านเมืองไม่ใช่วิกฤตเกี่ยวกับเศรษฐกิจอย่างเดียวนะ สิ่งแวดล้อมการศึกษาแต่เป็นวิกฤต ศรัทธาของประชาชน เป็นวิกฤตคุณผู้ชมคิดว่าใช่ไหม วิกฤตศรัทธาของประชาชนหรือมันก็เป็นแค่ช่วงช่วงหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมันก็จางหายไปนะรอลุงไปก่อนนะเพราะลุงก็กดทับมานานแล้วนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ เดินหน้าทำงานให้กับประเทศนะ ปากท้องของประชาชนเศรษฐกิจเงินในกระเป๋าประชาชนดีขึ้นความขัดแย้งวิกฤตศรัทธาต่างๆเนี่ยมันก็จะหายไปหรือสุดท้ายมันเป็นไปไม่ได้นะเพราะ เป็นการจัดตั้งรัฐบาลสลายขั้วข้ามขั้วโดยไม่สนใจความรู้สึกของประชาชน นะเขาว่าประชาชนมันก็แล้วแต่ใครจะเคลมคุณผู้ชมครับบางคนก็บอกว่าเอ้าแล้วเขาเห็นด้วยกับแบบนี้เขาไม่เรียกว่าประชาชนเหรอนะมีแต่ฝั่งนั้นเหรอเรียกตัวเองว่าประชาชน นะครับมันก็เป็นความเห็นที่หลากหลายแต่พิธาบอกว่าเตรียมเลยยายยายอย่าร้องไห้มาเผาความโกรธความเสียใจให้กลายเป็นพลังงานขับเคลื่อนประเทศของเราไปด้วยกันนะครับโอ้โหนะสถานการณ์บ้านเมืองก็ค่อนข้างนิ่งละ ค่อนข้างนิ่งละตอนนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่า <coughs> สิ่งสุดท้ายก็คือวิกฤตศรัทธาตามที่พิธาว่าหรือเปล่าวิกฤตศรัทธานะหรือมันก็เป็นอารมณ์ความรู้สึกของสังคมในห้วงวันเวลาหนึ่งเท่านั้นซึ่งมันก็พร้อมจะแปรเปลี่ยนไปสาระสำคัญมันอยู่ที่การทำงานของรัฐบาลหรือเปล่านะในการที่จะแก้ไขปัญหาปากท้องดีเศรษฐกิจดีคนรุ่นใหม่เห็นอนาคตนะครับทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปหรือเปล่าอ่ะรอติดตามนะครับผมยุคลก็เอาข่าวสารมานำเสนอให้ได้รับทราบช่วงท้ายของรายการนะครับหากอยากสนับสนุนสื่อแบบยุคลผมไม่มีนักการเมืองไม่มีโฆษณานะครับไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาลเนี่ยผมก็เป็นฝ่ายของชาวบ้านเรียกร้องให้กับชาวบ้านนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะฮะสินค้าชุมชนอ่ะ นี่ครับน้ำพริกกากหมูสูตรแม่ยุคลนะครับชุดละ99บาทนะครับโคตรอร่อยเลยอ่ะน้ำหนัก100กรัมบวกๆทำสดใหม่เสมอคุณผู้ชมเห็นไหมฮะพิมพ์สนใจพิมพ์ว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ด้านล่างนะครับผมยุคลไม่ว่าจะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์คสช.ผมก็อยู่ฝ่ายชาวบ้านตรวจสอบก็ไม่ได้เงินโฆษณาอะไรกับใครทั้งนั้นนะหรือจะเป็นฝั่งของเพื่อไทยเมื่อสมัยก่อนคนก็บอกว่าผมเชียร์เพื่อไทยอยู่เอาแต่ด่าพลเอกประยุทธ์นะเพื่อไทยมาเป็นผมก็ไม่มีโฆษณาหรอกครับ นะเพราะนั้นเนี่ยก็ต้องหากินเองไม่รับเงินบริจาคนะครับที่คุณผู้ชมอยากช่วยเหลือบริจาคเนี่ยเพราะผมถือว่าคุณผู้ชมยังทำงานเลยนะเนี่ยน้ำพริกกากหมูครับชุดละ99บาทคุณผู้ชมเป็นกากหมูด้านบนไหมผมทอดสดใหม่เลยนะครับเอาของแบบใหม่ๆเลยทอดสดใหม่เลยเห็นไหมเน้นกากหมูด้านบนด้านล่างก็เป็นน้ำพริกกากหมูสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านแม่ผมเองนะครับชุดละ99บาทน้ำหนัก100กรัมบวกๆหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับรสชาติอร่อยมาก คือมันทำสดใหม่อ่ะแล้วผมทำเนี่ย ไม่กลัวเปลืองอ่ะนะบอกทีมงานเลยบอกว่าไอ้ทำเอาเต็มที่เลยนะเห็นไหมแห่งกากหมูด้านบนไหมครับเนื้อเน้นๆเลย นะเป็นตอนๆเป็นชิ้นๆนะครับชุดละ99บาทเท่านั้นนะครับถ้าสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์หรือว่า inbox ก็ได้ชุดละ99นะครับนะสนับสนุนชาวบ้านสนับสนุนยุคลทำมาหากินเป็นนักข่าวนะครับไม่ขอเงินใครเอางี้ดีกว่านะไม่ขอใครกินนะครับเรามันลูกหลานชาวบ้านนะครับทำข่าวก็ต้องอยู่ด้วยตัวเองให้ได้ หมูทุบครับ อันนี้จากพรหมบุรีสิงห์บุรีของขึ้นชื่อเลยวันนี้ไม่ได้แกะให้กินนะเดี๋ยวมันจะหมดซะก่อนนะครับ เนี่ยฮะชุดละ139นะครับหมูทุบเนี่ยนะน้ำหนัก130กรัมนะบวกๆนะถุงใหญ่กว่าน้ำพริกกากหมูเมื่อสักครู่อีกนะครับเนี่ยฮะจากสิงห์บุรีอันนี้คือของชุมชนขึ้นชื่อเลยนะครับหากินไม่ใช่ง่ายๆนะครับผมยุคลเนี่ยชอบสนับสนุนชาวบ้านไปเอาของดีชุมชนที่ผมเลือกเฟ้นเองเนี่ยนะครับมานำเสนอสนใจเพียงคำว่าสนใจสนใจเข้ามาหมูทุบอันนี้คือต้องบอกเลยนะสุดยอด นะของพรหมบุรีที่สิงห์บุรีคือประเทศไทยมีซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็นของกินเยอะมากนะครับอย่าไปเห่อแต่ของต่างประเทศนะครับช่วยสนับสนุนอุดหนุนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยผมเนี่ยเป็นปากเป็นเสียงแล้วก็มีจุดยืนเวลาขายของก็ขายของในชุมชนเห็นไหมฮะ ดูนะครับหมูทุบนะชุดละ139นะน้ำหนักตั้ง130กรัมบวกๆสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยผมท้าเลย โคตรอร่อยเลยนี่ถ้ามีติดว่าต้องเอามาโชว์นะครับนี่จะแกะกินอีกแล้วเนี่ยแกะกินไปแล้วหลายห่อแล้วนะ เดี๋ยวต้นทุนหมดทีมงานบอกนะเนี่ยฮะเป็นหมูเนื้อเน้นๆเลยนะครับจากพี่น้องที่พรหมบุรีอ่ะเคยไปไหมฮะพรหมบุรีสิงห์บุรีสุดยอดมากนะ อยากให้ได้กินกันสักครั้งหนึ่งอ่ะนะจะหาว่าขายก็ขายนะครับก็คือ ชาวบ้านเขาก็ได้ประโยชน์ชุมชนรัฐวิสาหกิจชาวบ้านเข้มแข็งมีงานมีการทำอยู่ในชุมชนทำของที่ตัวเองถนัดน่ะ ไม่ต้องเข้ามาในเมืองไม่ต้องมาเป็นสาวหนุ่มสาวโรงงานพัฒนาเศรษฐกิจ GDP แบบนั้นรายได้ต้องกระจายสู่ท้องถิ่น นะเนี่ยพรหมบุรีคุณผู้ชมสนับสนุนผมรายได้ก็ไปถึงพรหมบุรีที่สิงห์บุรีนะถึงพี่น้องประชาชนแน่นอนนะครับผมก็มีรายได้ส่วนหนึ่งเอามาใช้ในการทำข่าวเหลือมาถึงผมเนี่ยน้อยมากเอาว่าแทบจะไม่เหลือเอางี้ดีกว่า เอางี้เลยพูดตรงๆนะแทบจะไม่เหลือทุกวันนี้ผมก็มีรายได้จากการเป็นนักข่าว จากการอ่านข่าวเนี่ยไปรับจ้างอ่านข่าวตามสถานีโทรทัศน์ต่างๆนะครับเนี่ยฮะอันนี้ชุดละ139นะครับสนใจเพียงว่าสนใจคือมันอร่อยมากผมไม่รู้จะอธิบายอะไรแล้วนะครับเนี่ยให้ดูเนี่ยนะทั้งสนับสนุนผมทีมข่าวนักข่าวทรงแบบเนี้ยอ่ะผมไม่รู้จะพูดว่าไงทรงแบบเนี้ยสนับสนุนชาวบ้านและที่สำคัญได้ของดีของอร่อยไปทานด้วยมาต่อกันที่อันนี้ครับหมูแผ่นครับ อันนี้จากนครชัยศรีนะนครปฐม อร่อยมาก นะชุดละ99นั่นเองนะน้ำหนัก100 กรัมบวกๆนะน้ำหนัก100 กรัมเนี่ยหมูแผ่นเมื่อกี้หมูทุบนะ อันนี้ก็กรอบมาก กรอบยิ่งกว่าไอ้ขนมในห้างในร้านสะดวกซื้ออีกนะที่หลายคนติดใจอะไปซื้อกันถุงละ20 บาท30 บาทนะครับสนับสนุนนายทุนอะรวยเอารวยเอาเนี่ยกินของชาวบ้านเนี่ยนะหมูแผ่นจากนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมชุดละ99อร่อยมากอ่ะผมกล้าการันตีคือของทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเอามาขายเนี่ยนะผมต้องกินก่อนนะครับ แล้วก็ต้องกินจริงๆจังๆด้วยนะครับนะเนี่ยของดีมากชุดละ99อันนี้จากนครชัยศรี กากหมูเนี่ยกากหมูจากเมืองปัวจังหวัดน่านเห็นไหม นะจากเมืองปัวจังหวัดน่าน หมูทุบเนี่ยจากพรหมบุรีสิงห์บุรีเห็นไหมจากพรหมบุรีนะหมูแผ่นนะอันนี้จากนครปฐมดูดิแผ่นใหญ่ๆเลย จะแกะมากินโชว์อีกเดี๋ยวมันก็จะหมดซะก่อนนะเอาไว้โชว์ตอนขายของหน่อยนะคุณผู้ชมครับถ้าแกะออกมาเนี่ยกรอบเลยนะสนับสนุนชุมชนนครชัยศรีชาวบ้านก็มีงานมีการทำนะครับมันก็เป็นนโยบายเดียวกับเงินหมื่นนั่นแหละดิจิตอลวอลเล็ตเขาต้องการแทรกซึมนะเอาเงินเนี่ยลงไปถึงชุมชนที่บังคับให้ใช้ตามทะเบียนบ้าน4 กิโลเมตรน่ะเพื่อให้ร้านรวงตามแถวบ้านน่ะมันอยู่ได้จริงๆนะครับมันเป็นการช่วยเหลือทั้งคนมีเงินใช้แล้วก็ร้านรวงเศรษฐกิจหมุนเวียนในพื้นที่ผมก็ทำมา 3-4 ปีแล้วเนี่ยนะจุดยืนของผมโคตรชัดเลยเห็นไหมเนี่ยนะครับแล้วมีเยอะถ้าคุณผู้ชมสนใจมีทั้งแหนมมีทั้งไส้อั่วมีทั้งหมูเนื้อแดดเดียวทอดเนื้อควายผมจะขายเลยนะครับ เนื้อควายก็มีนะครับคุณผู้ชมอยากกินเนื้อควายไหมหากินยากนะครับกินเป็นไหมครับเนื้อควายเนี่ยนะ บ้านผมเขากินนะครับที่อำเภอปัวจังหวัดน่านเนื้อควายก็มีสดิ้งกินเป็นไหมคล้ายๆกับจิ้งหรีดอ่ะจิ้งหรีดตัวเล็กๆอ่ะ จิ้งหรีดทอดผมก็มีนะครับนะ ก็ตลกตัวเองเหมือนกันนะครับของชุมชนของชาวบ้านเนี่ยบอกเลยครับยุคลเนี่ยนะของแท้แน่นอนนะครับเอามาโปรโมทเอามานำเสนอเอามาบอกกล่าวกับคุณผู้ชมถ้าเราสนับสนุนชุมชนชุมชนก็เข้มแข็งนะครับประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องประชาชนตามต่างจังหวัด เป็นชุมชนต่างๆเนี่ยต้องยิ่งสนับสนุนเลยนะมีช่องทางไหนสนับสนุนผมยุคลยินดีนะครับยินดีเพราะมันเหลื่อมล้ำเกินไปและต้องช่วยคนละไม้คนละมือแบบนี้นะนี่ก็เป็นจุดยืนอุดมการณ์ทั้งการทำข่าวการใช้ชีวิตการทำอาชีพของยุคลที่ ชัดเจนจริงใจตรงไปตรงมาวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ